วันนี้ วันนี้เราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
และมีความพร้อมต่อการเรียนรู้ของการศึกษาในระดับชั้นที่สูงของโรงเรียน การรับวุฒิบัตรของนักเรียนที่จบการศึกษา สองร้อยเก้าสิบ คน ในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานมอบวุฒิบัตร
เด็กชายพงศภัค หนองงาม เด็กชายพงพล อินตะวงศ์
เด็กหญิงปิยรัตน์วงศ์ทบ
เด็กชายณัฐกร ไวยประเสริฐ เด็กหญิงศุภรักษ์ ใจเข้าชุม เด็กชายสิริ ไตรภพปรมา เด็กหญิงวรินทร์ อินทจักร
เด็กหญิงภัทรศิริติยานันท์ เด็กชายศิรภพใจกลม เด็กชายอรินชัยอ่องวง
เด็กหญิงอัจฉิมา ภูวเศรษฐ์
ที่ดีให้กับลูกหลานแล้ว ผมเชื่อว่าก็ต้องเรียนว่าที่โรงเรียนอัสสัมชัญลำปางของเรานั้น เราให้ความสำคัญ
A while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your
เดี๋ยวไปที่ตึกเซนต์แมรี่ เก่ง